เขายังเด็กอยู่เลยนะเขายังเด็กอยู่หรือเปล่า
อุ้ย อี ดี เอ็ม
สวัสดีค่ะพบกับเรา
สวัสดีค่ะพบกับเรา SeaSunSand
ในช่วง Reaction นะคะ
เย้
วันนี้พวกเราสองคนมา Reaction Stray Kids
อือหือเพลง Miroh Miroh
เนาะถ้าเราน่าจะถูกแล้วเนาะ
โอเค เริ่มค่ะ อะไรเนี่ยประท้วงอะไรเหรอ หรืออะไรยังไง สรรเสริญงานอะไรอย่างนี้เหรอ ไอเอ็มโวยอนจิน
อู้ ชาวยอนจิ
อ๋ออูจิ
น
นอูจินอยู่นี่ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่อูจิน
เฮ้ ย
โบ
พี่ชายเอ้าฟิลิป
ทรงผมแบบ เล็กหนูน่ารักมาก
ฟิลิกฟิลิกอุ้ยไอเอ็มกระปากน้องขนาดนั้นล่ะ
โว้โว้เท่อะเฮ้ยมีซับขึ้นด้วยทุกคนซับไทยเลยอ่ะมันชอบความ Stray Kids นะ Stray Kids ไม่ค่อยแต่งเพลงรักเลยอ่ะไม่เคยเลยมั้งเนี่ย
เขายังเด็กอยู่เลยนะเขายังเด็กอยู่หรือเปล่า
อุ้ย สไตล์เองสไตล์ของวงเอง
อ๋อไอคอนก็
โว้วฮันบินแบบเฮ้ยชอบอันเนี้ย
เบรกแดน
ตึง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 
อู้
Stray Kids สู้
อู้
มิโล
ไลออน
น่ารักเอ็ม
อูฟิลิกเนี่ยคือแบบยังเด็กอยู่นะแต่แบบโอ้โหเสียงหรือแบบลุคแบบสุดยอด
โว้
ที่รักมาแล้วที่รักมาแล้ว
อืม มีซองแบบ อี ดี เอ็ม อ่ะทุกคน
เป็นเพลงแบบแดนๆไหม
เออเพลงดูตืดเลยอ่ะ
แบบ เหมือนเปิดในคลับฮู้ฮู้เหมือนเรียกเสียงเรียกอารมณ์
ถ้าไปเล่นในคอนเสิร์ตคือจะดีมากเลยเพลงเนี้ย
เนาะ ที่แบบที่เก็บเสียงอะ ยอด อันนี้คิดว่าจะแบบฮู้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 
อืม
หายอ
ชอบความขลังแบบ Stray Kids everywhere all around the world เหรอ You make Stray Kids stay ชอบอ่ะ ชอบคอนเซปต์ของ Stray Kids อ่ะ รู้สึกชอบชอบความแบบ ความที่มีเออความที่มีเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของนางคือดีอ่ะ
Creative
เหมือนแบบไม่ไม่ค่อยเห็นนางแต่งเพลงรักกันเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำแล้วเพลงก็จะเป็น
ยังไม่น่าจะมีความรัก
ไม่หมายถึงว่าคงไม่อยากสื่อในแนวนั้นมาก
อืม
แค่อยากสื่อถึงแบบความฝันของเราแค่นั้นอะไรแบบเนี้ยเออดีนะ
อืม คิดส่วนตัวคิดว่าน่าจะอินกับเรื่องนี้มากกว่า
รู้สึกว่าดี ใช่ เหมือนทุกคนวางเอกลักษณ์ไว้ประมาณอย่างเงี้ย เออตัววงเนี้ยวางเอกลักษณ์ไว้อย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งก็ดูแตกต่างดีนะ เออ รู้สึกโอเค แล้วก็เออตัวเพลงเนี้ยคือก็ไม่ได้แบบหวือหวาเบอร์นั้น แต่คือมันจะมีความแบบ dance ของมันอะเป็น อี ดี เอ็ม ในตัวเออ
มีความอื มมีช่วงแบบ dance มีช่วงบิด
ทุกคน
หนักๆอะ
ทุกคนดูดูแบบ เออไม่ได้ดูเด่นหรือดูอะไรมากกว่ากันเท่าไหร่นะ ใน เอ็ม วี นี้เลย
แต่เสียงดีนะเอาจริงๆเสียงร้องดี
ใช่
แรปรัวมักมัก
แรปนี่คือโหดคือแซบจริง
อย่างเงี้ย
เออยอมรับนะ แต่ก็คือชอบท่อนเบรกแดนอะชอบที่มินโฮมาเต้นละข้างหน้าเงี้ยเออ
ดี
ชอบท่าเสืออะเหมือนท่าเสือเลยนะ
แล้วแบบมีเสืออยู่ข้าง
โอ้ Stray Kids โอ้เงี้ยเออ
หลัง ดูเหมือนเรียกรวมพลังแบบ
ดี ใช่
เฮ้ เฮ้เฮ้
แบบเพลงนี้ก็สื่อประมาณว่าจะฝ่าทุกอย่างไป ไปให้สูงที่สุด
higher ให้สูงที่สุดสูงขึ้นไปสูงสูงเรื่อยๆ
อืม เอ้ยชอบชอบชอบที่ฟิลิกออกมาพูดตอนแรกอะเหมือนสวดอะไรสักอย่างอะ
อืมเอาจริงเสียงฟิลิกเนี่ยแบบ
นะ ฟิลิกเสียงกับหน้าตาไม่ไม่ไปทางเดียวกันก็
เกินตัวมากเสียงเกินตัวมากเข้าใจคำนี้ว่าแบบโยมันจะเออ
ต้องเข้าใจ อืมเสียงหล่อเสียงหล่อจริงเสียงเข้มมาก
เสียงแบบโอ้ยเสียงฟังถ้าฟังจากแบบเสียงจากโทรศัพท์หรือเสียงจากแบบไม่เห็นหน้านะจะแบบ <gasps> ทำไมเสียงดี
ตกใจ เออ
หน้าตาต้องดีมากๆต้องแบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะทุกคนดีนะอ่ะเพลงนี้ถือว่าได้โอเคค่ะ
จินตนาการ ไอ้จริงน่ารัก
เออไอเอ็นน่ารักเหมือนกัน
เอาจริงแบบ
คือแบบไม่ไม่รู้จะพูดอะไรกับฮยองจินอะนะ
เดีย
คือดีอยู่แล้ว
พี่ชานชานคะ
ผม
พี่ชานกับผมรักใส่ของเขา
และสีผมแบบใส่ไหมขาวแล้วก็มีแซมแซมแบบ
แซมแซมสีอยู่ปลายๆรู้สึกว่าตัดผมธรรมดาน่าจะหล่อมากๆเลย
เออ นะ ไม่เป็น in trend เราต้อง in trend อะทุกคนเราก็ไปก่อนเนาะถ้าอยากให้
อ๋อ
reaction อะไรนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์แล้วกด subscribe เราด้วยนะคะ
วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ